เคเดี๋ยว
เราเข้ามาคุยกันเรื่องอะไรไอเรื่องเข้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ลองใช้ชีวิตดูก่อนนะไอเจมส์มึงลองจุ๊บน้องเขาหน่อยดิวะ
ชื่อผมมันคล้องจอหรือเปล่า T69 อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือผมว่ามันน่าจะได้อยู่นะ
ทีเจม เฮ้ย
น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อทีครับ
นามสกุลอะไรครับนามสกุล
โมโหครับ
ขาดเท่าไหร่นะ
ครบ
6ตอนนี้25แล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
รอดูที่เรา
เข้าแก๊ง
ของจริงวะ
ต้องคุยกับพี่ชายพี่
เจอกับตำรวจซะหน่อยเว้ย
ไม่อยู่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 
ไอ้เจมส์ชนน้องเขา ทีเนี้ยน้องเขามาถามว่าเรารับคนเข้าแก๊งไหม
เฮ้ยใครอะครับ
เออชื่อทีครับ
ชื่อที
มีใครเรียกผมปะว่าไง
ทีแบ็คเหรอ
ทีแบ็คหรือทีโบนทีโบนหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเป็นน้องพี่ข้าวเหนียวครับ
เฮ้ย
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
พี่ไปแกล้งน้อง
ไม่อยากจะดูว่านามสกุลอะไร
จะไปแกล้ง
อะไรนะครับพี่
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
ดูบัตรประชาชน
เดี๋ยวแลกกันก็ได้เดี๋ยวพี่ให้ดูด้วย
ให้ดูบัตรเลยพี่
ผมลูกมีคณิ้งที่เขาชอบหัวเหลืองๆน่ารักน่ารัก
จาคอบเหรอ
ไม่ใช่
ไปมั่วไปซั่วหมดอะตรงเนี้ยไปแกล้งน้องเขา
โทษที
คนนี้ก็ไม่เคยซ้ำเลยนะทรงผมนะ
กูทรงเดียว
โอ้โหทรงไหน
อ๋อโอเคเราอยากมาเข้าแก๊งเหรอตรงนี้
ใช่ครับคือ
ครับ
ผมพอดีผมทำอาวุธแล้วพอดีผมเบื่อผมแบบมันไม่มีอะไรทำผมเลยอยากมีแก๊งครับ
อ๋ออยากเล่นแก๊งเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วจุดมุ่งหมายเราคืออะไรถ้าสมมติเราได้อยู่ในแก๊งแล้วเนี่ย
ว่าแบบว่าผมอยากเล่น story อะครับ
อ๋ออยากต่อยตีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
เฮ้ย เองแม่งมาถูกที่ถูกทางแล้ว
เฮ้ยจริงหรือเปล่าครับพี่
เฮ้ยพูดจริงๆไอ้เจมส์มึงจะควักทำไมอะเพื่ออะไรตรงนี้เจมส์
อ้าวก็เพื่ออยากต่อยตี
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวอะไรกับมึงเลยเจมส์ไอ้
ไม่เกี่ยวกันเลย
โอ้ยคนมาคุยเยอะจังว่าวันนี้
เจมมันก็
<laughs> วันนี้มันวันอะไร
มันรอ
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันเรื่องอะไรไอเรื่องเข้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ลองใช้ชีวิตดูก่อนนะโอเคไหม
อ๋อได้ครับ
ได้ครับเราเดี๋ยวพ่อเราก็มา
ฮะพ่อผม
พ่อเราชื่ออะไรนะ
พ่อ เพราะผมเพราะ
เอ๊ะ เอ๊ะพี่พูดมั่วไปอย่าไปถือสาพี่เลย <laughs> พี่รวนไปหมดแล้ววันนี้มีเรื่องมากมาย
ผมว่าผมไม่ได้พูดถึงพ่อผมเลยนะผมยังไม่รู้เลยพ่อผมคือใคร
พี่ขอโทษถือว่าเบื่อลืมไปซะเมื่อกี้นี้พี่ขอโทษ
ครับ
ใช่ใช่ใช่โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันนะตรงนี้ ถ้างั้นนี่พี่รักเอ้ยพี่ตั๊ด <laughs> เรียกผิดเรียกถูกไปหมดเลย พี่เดี๋ยวเราพาน้องมาจีบสาวเอ้ยมีแฟนได้วะรูปหล่อ
ยังนะครับผมชอบผู้ชายสเปคแบบพี่
ฮะ
ใช่ครับ
ชิบหายเลย
แถมสัก
ชอบผู้หญิงนี่ชอบผู้หญิงชอบผู้หญิงดิเอาผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย
คือผมอ่ะโดนผู้หญิงอกหักผมเลยเปลี่ยนมาชอบผู้ชายแทน
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เอ้ย
ไอเจมเคยอยู่ไอเจมเคยเลี้ยงอยู่เจมเคยเลี้ยงเด็กอยู่คนนึง
ไอพี่ไม่
ตอนนั้นน่ะจำได้
ไปเรื่อยไปหมดแล้วเนี่ย ไอเจ ดูแขนดูข้างหลังเอ๊ะ
เจมเคยมีแฟนอยู่แนวเนี้ย
เฮ้ยเจม
วันก่อนไอเจมมีจริง
ทำไมอ่ะเองพอเล่าให้ข้าฟังได้ไหมว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเองถึงแบบว่า จากชอบผู้หญิงดีๆถึงมาแบบว่าเรามาหาชอบผู้ชายดูมั่งอะไรเงี้ย
ผู้หญิงมันร้ายครับผมเลยแบบว่าผมอาจจะถูกชะตากับผู้ชายก็ได้อะไรเงี้ย คือเอางี้นะคือเวลาเรามีแฟนใช่ไหมครับแฟนเราเป็นผู้หญิงถูกไหม แล้วเวลาสมมติว่าคือผมมาชอบโดนเจ้าชู้นอกใจทีเนี้ยเขาก็นอกใจไปหาผู้ชายถูกไหม ทีเนี้ยเราก็ทำอะไรผู้หญิงไม่ได้ทีนี้ผมก็เลยจะจีบผู้ชายแทนเลย เพื่อตัดปัญหาปลายทาง
แย่งคืนน่ะเหรอ
ถูกต้องครับคือผมจะไม่จีบผู้หญิงผมจะไม่ทำอะไรผู้หญิงเลยว่าผมจะจีบผู้ชายเพราะว่านั้นผมก็เลยชอบผู้ชายแทน
เชดโดเจมเอาไง
ฮะ
เจมรู้กันรู้กันรู้กัน
รู้
รู้กันรู้กัน
ปฏิเสธไม่ได้เลยแม่ง
ใช่มึงเคยมีจริงกูบอกเลย
เองดูกล้ามมันเองดูกล้ามมันเองโอเคไหมอย่างเงี้ยเองชอบไหมพอได้ปะดู
กล้ามพี่ใหญ่ปะ
ไอ้เจมจีบน้องมันหน่อยเว้ย
ครับพี่คือ ผมก็พอตัวแล้วพี่
พี่เบ่งกล้ามไม่ดูน้องเป็นไง
อันนี้คือ พี่เห็นกล้ามแผ่นหลังของผมหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ถอดได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
อยากถอดบ้างถอดไง
ใช่พี่ผมให้ดูแบบว่ารอยเฉยๆไงรอยดูรอยก่อนไง
อ๋อ
ไอ้เจมมึงลองจุ๊บน้องเขาหน่อยดิวะ
ถ้าถูกใจแล้วจะยากนะครับพี่
ไม่ได้
ว่าไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะมึงก็
เ
เพื่อน้องไงเฮียน้องมันยังเด็กเยาวชนอยู่มึงก็ จุ๊บน้องให้น้องมันมีเรี่ยวมีแรงหน่อยวะเจมเอ้ยน้องเอาสักที เจมไปน้อง เจมเฮ้ย
พี่
เจม
พี่จะไม่ได้เจอผมอีกแล้วนะ
เฮ้ยพี่ตาเดี๋ยวเราพาน้องไป เที่ยวกันดีกว่า
คือแบบว่าที่ผมอยากเข้าแก๊งพี่เพราะว่าเวลาผมงานบ้านประชาชนผมเห็นแก๊งพี่บ่อยด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อครับ ใช่เหรอ
อ่ะแล้วทำไมตอนนั้นออกจากแก๊งเก่าอ่ะ
ฮะผมไม่เคยไปแก๊ง
เอาเหรอ
น้องเพิ่งมา
ไม่เคยมีแก๊งเลยเหรอ
ผมเป็นประชาชนอย่างเดียวเลยครับผมไม่มีแก๊ง
เอาเหรอ มีฝีมือไหมมีอาวุธไหมเนี่ย
มีครับมี
มีอะไรอ่ะ
มีมีดอันนี้
จริงปะเนี่ย
แสดงว่าเมนมีด
เปล่าครับผมตี ปากฉลามแล้วผมขี้เกียจตีไม้ผมก็เลยขึ้นอันนี้แทนมันไม่ติด
อืม จริงว่ะ
เป็นไง ของจริง แสงสว่างแห่ง69เริ่มฉายประกายแล้วทุกวันนี้ เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาคนแก่เราก็ต้องลงไปพี่ตา
<laughs>
จริงครับแบบชื่อผมมันคล้องจอหรือเปล่า T69 อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือผมว่ามันน่าจะได้อยู่นะ
ไอ้นี่มันอยู่เป็นว่ะเฮ้ยไหนลองจุ๊บพี่เจมส์
หรือจะแบบทีเจมเหมือนทีเจไงก็ดูโอเคนะทีเจ ทีเจม เฮ้ย เจมขนลุก
เจมชอบ
นิ่งเลยเจมนิ่งเลย
เจม
พี่
แบบพี่น้องพี่น้องพี่น้องอ่ะ
พี่น้อง
ครับพี่น้องไงเราแบบว่า คือ เวลาให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยครับแบบว่าเราต้องให้ power กันเวลาสมมติเราจะตีเราก็ต้องแบบบูมบูมอะไรเงี้ย
ให้ย่อ
บูมยังไงบูม แบบไหนบูมแบบไหน
ก็แบบให้กำลังใจไงสมมติถ้าสมมติว่าก็หัวแกก็จะให้บูมใช่ไหมก็จะวงกลมกันแต่ทีนี้แบบว่าบูมเราก็ได้กำลังใจแล้วแต่นี่กำลังใจส่วนตัวไง
ให้กำลังใจส่วนตัวเดี๋ยวลองสักท่อนหนึ่งได้ไหม
ฮะ
กับกำลังใจส่วนตัวสักท่อนหนึ่ง
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้กำลังใจส่วนตัวไง
ท่อนหนึ่งนี่ท่อนอะไรมันจะท่อนอะไรเห็น
ท่อนกำลังใจพี่
อ๋อกำลังใจ
แบบให้กำลังใจคนพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูไปท่อนอื่นแล้วนะแต่มึงไม่พูดอ่ะ
อยู่ดีๆพูดท่อนหนึ่งอะไรวะ
ไอ้ชิบหาย
ขอสักท่อนหนึ่ง
เจมมึงต้องมีมารยาทด้วยน้องให้กำลังใจมึงแล้วมึงต้องให้กำลังใจน้องกลับเว้ย
ครับจริง
น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อทีครับ
ที นามสกุลอะไรครับนามสกุล
โมโหครับ
ทีโมโห
เป็นไงพี่ลิ้นดีไหม
ลิ้นดี
ยอดเลยครับคือแบบ
อาจจะติดหนวดนิดนึงนะเพราะมัน
จักรจีนิดนึงหน่อย
ไอ้เหี้ย
พอให้ผมแบบมีเรี่ยวมีแรงขนฟู
อ๋อมีเรี่ยวมีแรง แต่ทำอย่างอื่นก็มีแรงเหมือนกันนะ
หมายถึง ตัดไม้ฟาร์มอะไรเงี้ยครับ
ใช่มันต้องใช้แรงเยอะ มาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เอานะเทม
ให้กำลังใจน้อง
รู้กัน
ใช่ใช่ ไปเว้ยพวกเราสี่คนไปเที่ยวกันหน่อยวะ
เที่ยวไหนอ่ะ
ถึง
ก็ไปหาผู้คน
พี่ไม่ดำนะ
ฮะ อะไรนะ มึงพูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเจม ไอ้
ว่าแต่พี่ชื่ออะไรกันบ้างเหรอครับ
พี่ชื่อนัวเนียครับ
พี่นัวเนีย
พี่ชื่อตั๊ดครับ
พี่ตั๊ด
ใช่
ชื่อเจมส์ครับ
พี่เจมส์
ครับ
โอเคครับ
โอเคที่ป่ะเราไป หาผู้หญิงดีกว่า ไปเล่นกันดีกว่าเราลองไปผับไหมหรือจะไปไหนเรา
เออนั่นสิครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลย
ไอเด็กนี่มันเข้าใจพูดเว้ยพี่ตั๊ด
ว่าอะไรนะ
เอ๊ะอ้าวไม่ได้ฟังเมื่อกี้นี้
ไม่ได้ยิน
พี่พาน้องไปเปิดโลกหน่อยน้องยังเด็กอยู่อะพี่
โพสเหรอ
ใช่ใช่ใช่มีปะ
โพสเหรอโพสไหนอะ
ลุย
ไปไอ้หนุ่มขึ้นรถเว้ยลุย
ได้ครับ
เจมส์ขับรถเว้ยพาไปเลยโอเค
ไปไหนพี่ครับไปไหนดิ
ไม่รู้
ไม่ขับที
นี่ใครที่มาใครแนะนำมันเดินเข้ามาคุยด้วย
ด้วย ไม่รู้
อ้าว
ขับที20แม่งร่ำรวยเหลือเกิน
จริงเออ
พี่นั่งหลังกับน้องเลยพี่ตั๊ด
อ้าวโอเคโอเค
พี่อย่าทำอะไรไม่ดี
ไปผมมีที่ที่นึงผมบอกเลย ลั่น
เจมให้น้องเขานั่งตักหน่อยวะ
เอ้ย มันจะดีเหรอพี่
เปลี่ยนบอร์ดหน่อย F5 ไปซ้อนเลย
มันจะตื่นเลยนะพี่ถ้านั่งตัก
ไอ้ น้ำตาไหลเลย
คือแบบ
โอ้ยคุณดู น้ำตาไหลว่ะ
คือถ้าสมมติว่าเปิดโลกไปแล้วหลังจากนี้ผมเปลี่ยนไปนี่พี่จะโอเคกับผมเหรอ
ไอ้จิ๊บหาย
ซะด้วย damage รุนแรงจิ๊บ
จังหวะนี้กูไปหนึ่งไข่ก่อนอุ้ย สวัสดีครับ ไอ้เจมส์ไอ้เขาห้ามขับเข้ามาในนี้มึงนี่แม่ง เฮ้ย กูไปหนึ่งไข่แป๊บนึง
ตรงนี้ไม่อยู่